ถ้าพี่บอกว่าพระสร้างสองสี่เจ็ดศูนย์ปู่ทวดศูนย์ห้าอยู่ในโบสถ์ปีเจ็ดศูนย์ผมก็ต้องพี่ต้องต้องย้านเอา time machine ไปใส่แล้วแหละ ยังไงครับพี่ อันไหนแท้มั้งเอ่ย
ผมคิดว่าแท้หมดนะครับ
ฮะ
เพราะว่าพระเนี่ย ผม อยู่ในกุ โบสถ์โบสถ์บ้านผมก็ เมื่อ
อ่า
เขาสร้างโบสถ์เมื่อสอง สองสี่เจ็ดศูนย์เขาพระที่
เขาสร้างโบสถ์ปีสองสี่เจ็ดศูนย์
ครับ
พระอันนี้อยู่ในโบสถ์หมดเลย
ไม่ไม่ไม่ทั้งหมดครับมันมีบางองค์
อ่ะอันไหนอยู่ในโบสถ์บ้างพี่แยกมา
ที่เขาใส่ไว้นะครับ
ผมได้ทำงานง่าย ถ้าพี่บอกว่าพระสร้างสองสี่เจ็ดศูนย์ปู่ทวดศูนย์ห้าอยู่ในโบสถ์ปีเจ็ดศูนย์ผมก็ต้องพี่ต้องต้องย้านเอา time machine ไปใส่แล้วแหละได้
ไม่ใช่แต่ผมไม่ได้ว่าไม่ใช่
แยกมาก่อนครับโอเค โอเคพี่ พี่ส่องเทียบดูว่ามันเหมือนกันไหม ได้ครับ อ่ะพี่
ผมจำไม่ได้แล้ว
ไม่เป็นไรครับ เอาเบื้องต้นก่อน
พระที่ผมความความสะอาดมาเลยครับ
อ่ะ ไม่ใช่ปัญหาพี่
ครับผม
อ่ะ เนี่ย
ครับ
ฉะนั้นอ่ะพระเครื่องอันเนี้ย พี่ว่าไหนมันแท้มั่ง พี่แยกแท้ให้ผมเลย ถ้าบอกแท้หมดไม่ได้
ไม่ได้
อ่านะไม่ได้
ผมดูผมดูอะไรกันเนี้ยครับผมว่าผมมองแท้หมดเลย
โอเคครับ
ครับผม
และอ่า อ่ะพี่ อันไหนเก่ากว่า พี่ส่องเลยพี่ส่องอันนี้ อย่างง่ายๆนะครับผมให้พี่ส่องเก่ากับไม่เก่า แล้วถ้าพี่บอกว่าแบบเนี้ยแท้ของพี่เราต้องขายกับคนที่ดูแท้เหมือนเรา
ครับผม
อ่าถ้ามีคนที่แบบดูแบบนี้แท้เหมือนพี่พี่ขายเขาได้เลย นะครับแต่สำหรับผมคือ ถ้าเป็นแบบเนี้ย
ครับผม
ผมซื้อ อ่าพี่ลองส่องเปรียบเทียบดูก่อน
แต่ว่าจริงๆใจเอาเนี่ย
พี่ดูว่ามันเก่าเท่านี้ไหมครับ
ผมผมล้างนะครับ
พี่ล้างยังไงก็เก่า ล้างยังไงเขาจะกลับมาเก่าเหมือนเดิม
มัน
คือเอาง่ายๆครับแท้ คนอะคนแก่แปดสิบอาบน้ำไม่เป็นสิบแปด ให้เราล้างยังไงทิ้งไว้เขาก็จะกลับมาเหมือนเดิมเรานึกถึงหัวเข็มขัดลูกเสือ สมัยเราไปโรงเรียน หัวเข็มขัดแล้วเนี่ยเวลาเราขัดอะเงาแวบเลย เราทิ้งไว้หัวเข็มขัดก็กลับมาเก่าเหมือนเดิม มันไม่ใช่หัวเข็มขัดอะเวลาขัดแล้วมันจะใหม่นะไม่ใช่นะ ใหม่แต่เวลาทิ้งก็กลับมาเหมือนเดิมฉะนั้นพระเก่าอ่ะให้พี่ล้างยังไงมันก็จะกลับมาเก่า
ผมเพิ่งล้างมา
ครับ
อาการดูดูองค์นี้ผมเลย
ได้ครับ
ผมว่า แล้วก็
ครับ
เขาบอกเขาเปลี่ยนสีเรื่อยเลยกลางคืนแบบทำสวยงามครับ
ครับ มันไม่ได้พี่
เนี่ยแล้วหลวงพ่อเงินตรงนี้
ใช่ครับ
เขาว่า ต่อจากรุ่นเนื้อดินเลยนะครับ
ครับ อย่างเงี้ยแท้แต่ว่าไม่ทันเพราะเงิน เก่าก่อนปีสองพันห้าร้อยด้วยพี่ดูนะอันเนี้ยเก่ากว่าทุกองค์เลย
ผมว่าเนื้อเขาเป็นทองคำซะด้วย
พี่จ๋า
ผมมองไปแค่
อย่าอย่าให้ผมเถียงกับจินตนาการของพี่เลย นะ ครับเอาว่าอย่างเงี้ยเนี่ยถ้าเป็นเนี้ยแบบเนี้ยผมซื้อ แบบเนี้ยเก่าเนี่ยแท้ นะ อ่าแบบนี้ขายได้หลักพันอย่างนี้ได้ นะครับ ง่ายๆ
วัดอะไร
เรา เราขายคนที่ดูแท้เหมือนเรา นะถ้าตอนนี้ผมดูไม่เหมือนพี่เราก็ยังไม่ได้ซื้อขายกัน
แล้วหลวงปู่บุญเนี่ยครับ
ครับ ไม่ใช่เลยพี่ไม่เก่า อ่าอันนี้พี่ส่องดู พี่ต้องส่องนะพี่ต้องตั้งใจส่องนะ
แล้วผมส่งน้ำไม่เกินแล้วพระผมเนี่ย
ใช่ครับเพราะถ้าพี่ซื้อองค์แรกเข้าใจว่าอาจจะแท้พี่จะซื้อแบบนั้นเข้าเต็มบ้านเลย ครับ แล้วเวลาเราซื้อพระนิดนึง
รถผมไม่ได้ซื้อเอาพระเนี่ย ผมเก็บไว้
ครับก็ยังไงก็แล้วแต่ได้มาเนี่ย พี่จะซื้อหรือเขาให้ฟรีก็แล้วแต่ มันก็เหมือนกับทองกับทองเหลืองอะ เขาจะให้ฟรีหรือเราจะซื้อมาก็แล้วแต่ถ้าเป็นทองมันก็ขายได้ แล้วพี่ก็ลองส่องเนื้อดินตรงอื่นดู
อันนี้หลวงปู่บุญครับ
เอาอย่างนี้ ผมดูไม่เหมือนพี่อ่ะผมก็เลยซื้อพี่ไม่ได้ เราไม่ว่ากันนะถ้าเราดูเหมือนกันเราก็ซื้อขายกันได้
ช่วยจะ
วันนี้เราดูเหมือนกันเราก็เลยซื้อขายกันไม่ได้ครับ
รายการช่วยผมหน่อยเหมารถมาหมื่นกว่า
ฮะ อะไรนะครับ
เหมารถมาหมื่นกว่าครับ
พี่เหมามาหมื่นกว่าผมนึกถึงเคสว่าเงินบางคารเลยแล้วถ้าพี่ซื้อพระเก๊มาหมื่นกว่าพี่จะให้ผมช่วยพี่ยังไงล่ะครับ
เปล่าครับ มันต้องขายได้บ้างหรือเปล่าครับแบ่งลูก
ต้องขายได้บ้างหรือเปล่าอ่ะ
ผมมีสมเด็จ
อ๋อใจเย็นๆก่อน
โอ้พระ
ใจเย็นก่อนพี่ดูก่อนว่าอย่างผมกำลังจะบอกพี่ว่าพระน่ะมันมีแท้มีเก๊ แบบนี้ร้านพระเก๊องค์ละสิบบาทยี่สิบบาทเต็มเลย อ่ะคราวนี้ถ้าเราไม่รู้เราดูไม่เป็นอ่ะ เราจะมั่นใจได้ยังไงว่าพระที่เขาเอามาให้เราเหมาเนี่ย มันไม่ได้มาจากร้านพระเก๊ อ่ะมาพอแก้วเนื้อทองคำมา
เออผมว่าไงผมว่าเนื้ออะไรไม่รู้นะ
อ่ะโอเค อันนี้เนื้อทองคำ
ไม่รู้เนื้ออะไรรู้แต่ผมขอเรียกว่าทอง
เอาแล้วพี่บอกผมเนื้อทองคำอ่ะพี่นั่งส่องเลยมันเหมือนกันไหม
ไม่ใช่พระก็ต้องมีอะไรปนมามั่งครับ
ต้องมีทองคำปนมั่งปะ
ครับ
พาเฮียเข้าไปร้านทองถ้าฝนแล้วมีทองคำเดี๋ยวเอามาให้เราซื้อ ไป คือพี่ไม่ให้ผมพิสูจน์อะไรเลยอ่ะ
ครับครับครับ อ่าผมบอกบอก
พี่ใจร้ายพี่
ผมบอกอาจารย์ก่อนไง
ครับพี่ไม่ให้ผมพิสูจน์อะไรเลยในชีวิต
พิสูจน์ครับ
พี่ พี่บอกว่าพระพี่แท้ผมต้องซื้อพี่แล้วผมจะทำยังไงได้
ไม่ใช่ ผมว่าแท้แต่ไม่ต้องซื้อแล้วแต่อาจารย์จะชอบครับ
โอเคครับ
เออ
มันยังซื้อไม่ได้มันไม่แท้พี่
ผมไม่เต็ม ผมไม่ได้ว่าบังคับว่าต้องซื้อ
อืม อย่างนี้นะพี่ ผมช่วยค่าน้ำมันพี่พันหนึ่งแล้วกันผมไม่ซื้ออะไรเลย
โอ้
นะแล้วเดี๋ยวไว้คราวหน้าเราเจอกัน ถ้าถ้าพี่ จะเล่นพระ
ครับ
ถ้าพี่ดูไม่เป็นพี่อย่าซื้อ พระถูกถูก องค์ละสองร้อยขายได้สามร้อย
โอ้ยมีเยอะแยะเลยครับ
อ่าอย่างนั้นได้ตังค์มากกว่า ซื้อแปดร้อยขายพันหนึ่ง ได้ตังค์มากกว่าแต่พระดังอ่ะถ้ามันไม่แท้พี่มันไม่ได้อะไรเลย เสียเวลามาด้วย
ที่บ้านผมว่าพระตอน
ใช่
พักมานะอย่าง
นะผมขอแล้วพี่นะครับผมให้ค่าน้ำมันพี่พันหนึ่งแล้วเดี๋ยวพี่เอาชุดใหม่ให้น้องดูดีกว่านะชุดนี้น้องซื้อไม่ได้เลย
ข้างบ้าน
พี่อยากได้เท่าไหร่
อาจารย์ว่าเลยครับ
ไม่ได้หรอกพี่อยากได้เท่าไหร่พี่ว่ามาพี่ว่ามาเลยว่าพี่อยากได้เท่าไหร่ ถ้ายังถ้ายังตีราคากันไม่ได้ เดี๋ยวผมทิ้งราคาไว้ให้ อ่าพี่ก็กลับไปบ้านแล้วก็ไปนั่งเปิดพระพวกนี้เป็นพระยอดนิยมมันหาราคาไม่ยากหรอกครับสมเด็จขายได้พันหนึ่งทอง ต่างหากพี่ไปตีเอาเปิดโลกขายได้สามพัน นะอันนี้ไม่เคยเห็นแต่ผมอยากได้เพราะจง นะครับ ศูนย์เก้าอันนี้ขายได้เหรียญละพัน อันนี้ไม่รู้แต่ผมชอบเพราะว่าวัดแก้วฟ้าล่างผมคิดว่าน่าจะเป็นนนทบุรีเพราะศิลปะมันคล้ายกับสะพานสูง อันนี้ไม่มีเขี้ยวสวยๆซื้อ สองพัน แบบนี้ผมซื้อ พันหนึ่งแล้วกัน อ่ะพี่ก็ลองคำนวณดูขายได้ก็ได้ไม่ขายก็ไม่เป็นไรครับ อ้าวถ้าตามนั้นเท่าไหร่ล่ะพี่บวกเลขให้ผมด้วย หนึ่งพัน สองพัน ห้าพัน อันนี้ไม่รู้ราคา อันนี้ห้าพันได้ไหม หมื่นหนึ่ง ผมไม่ลดนะอันนี้แถมผมได้ไหมเนี่ยเพราะจงเนี่ย โอเคหนึ่งหมื่นบาทไทยอนุมัติ